พ,พี่น้องสบายดีเด้อสบายดีมื้อนี้กัปตันกัมีภารก,กิจอีกแล้วพี่น้องภารก,กิจกัปตันกับจะไปเฮ็ดภารก,กิจให้อ้ายอยู่ทางยูวีเนาะอยู่ทางสหรัฐอเมริกาพี่น้องแล้วก็ทาเบิ่งทาซุ่มนํากันเด้อพี่น้องเดอ้อสบายดีตอนเช้าๆเนาะกัปตันกัสิไปกับใหญ่พามแล้วกัไปกับพ่อบ้านเนาะพี่น้องเนาะ มีภารกิจพี่น้องเงินสองพันเหรียญเออสองพันเหรียญพี่น้องไอ้ผ่าติดตามผ่าซุ่มด้วยพี่น้องเด้อว่าเงินสองพันเหรียญน,นี่ชีได้ไปซื้อ,อยังไหนเนาะพี่น้องเนาะตันกับมัวร์นี่เงินลงพี่น้องไปแลกมันมันเงินลงเลยผมไดแอกมาพมาปรกากับอ้ายก่อนอ้ายบอกว่าอ้ายเป็นว่า,ายยาไข้ทาอีกแต่ทั้งวัดนะมันสใส่โม มาใส่ใส่แนวจำเป็นก่อนนะพี่น้องเนาะมาก่อสิไปสื่อแนวจำเป็นมาใส่ในวัดนี่แหละสองพันเหรียญพี่น้องถาฝึกถาซุบน้ำกานกระสิไนะดยังไงเนานะตอนนี้ในบ้านเหมืนก็นถากัตันอยู่วัดแล้วพี่น้องตั้งกระสิยางลุงวัดกูแหละไปกับผัวบ้านเนี่ยแหนกมอนญเนาะ นีดพลิกิจแห่ไอ้พี่น้องทั้งสหรัฐอเมริกาฝากเงินมาสองพันเหรียญรอถ่าส้มถ่าติดตามเด้อพี่น้องเด้อว่าสีว่ากัปตันสีไดงแน่เนาะกัปตันกะดีใจดีโอกดีใจหลายที่ง้ายไว้วางใจให้กัปตันเป็นสะพานบุญหายเถิดลดในบ้านเพื่อน รถในบ้านเพิ่นพี่น้องสิไปกับในบ้านเพิ่นมีพ่อใหญ่เนาะพกเท้าสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องดีใจหลายเพิ่นว่าพ่อบ้านเออทางประธานเพิ่นห้องขอการตอบสนองให้ได้โดยโดยมีใจร้ายเนาะทารุ่นเด้อพี่น้องทารุ่นเด้อว่าสิได้ยังเนาะมือนี้ละมือนี้เนาะฝากติดตามเด้อพี่น้องฝากติดตามส่องบ่าวกัปตันเด้อพี่น้องเด้อ บม่ได้ทาหลิดบม่ทาสติ๊กพี่น้องไอ้กรส,สืขาในเมืองเป็นไรพี่น้องเหตุผลธุรกิจไหนอ้ายฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อวันสิได้ยังไงบายดีพี่น้องมาหอด,ด้วยเด้อพี่น้องเด้อซิมี่วนเนาะคั้นบูมียันได้ขึ้นเซโนเด้อพี่น้อง tụ lùng nhảy đây <laughs> <t še> <laughs> <laughs> <Thái kíp? cười> <laughs> มาครับพ่อใหญ่แนะ่มากับพ่อบ้าน่อเฒ่าแน่นมื่อนี่นนะมาสามคนพี่น้อง <c oughs> บริษัทเล็กพี่น้องเลย <c oughs> อยู่ในบริษัทมอง่อเฒ่บาบัวครับมาเอานะอ่ะอ่า <c oughs> ยันแมนอยู่ <c oughs> แมนเลย ประตูแบบภับได้บริษัท์เล็กพีน้องเลยไอ้น่องเวียดไอ้น่องจีนเต็มอยู่นี่เด้อเด้อ พี่น้องเอ้ยแมนเออเล็กอิดความต้องพี่รุ่นนี่โอ้บริษัทเล็กมองพูทต่ัวครับมาสั่งอยู่พี่ส์อยู่รักสามนี่โอ้เล็กพี่น้องเอ้ยเป็นตันเป็นตันอยู่เป็นแหลบเป็นแหลบอยู่ ชุดยอดยบอลกองเล็กพี่น้องเออ,อเ <laughs> ต้องใส่แห้งคุ้นนะพี่น้องนะคุ้นแค่บังคับคุ้นแค่บังคับเอาป้า <laughs> ต เื่องโมูปูมีน้องมีแต่รุ่นน่อยพี่น้องรุ่นน้าต้องการบ่มี่งานมดาด่แมนลงจากรงงานใหญ่ตโตมาหูรานพี่น้อง ย๋ยวไปถามราคาย๋ยวไปถามราคาหมูปูนก่อนพี่น้องว่ามันราคาเท่าไรเนาะคันมันมันตอนมันโบได้ตามเฮาว่าว่าไว้เฮากับสิบโบเอาเขากับสิขึ้นไปซีโนโอ,อีกพี่น้องึ้นไปเบิ่งอยู่ในเมืองอีกไกลไปอีกเนาะพี่น้องเนาะออกมาเลยพี่น้องโม่ที่เฮาไปถ่ายพี่น้องเบิ่งนนะราคาเก้าพันหาพี่น้องเลยโบเอาเนาะมันมันน้อย อยามันตายก่อนเลยขึ้นไปซื้ออยู่เซโนูพี่น้องมาเนี้ขึ้นไปเบิ่งอยู่เซโนูเนาะโอ้ห้อนเข้ามาในรถใครเนี่ยติดตามเนาะพี่น้องเนาะติดตามตอนต่อไปเนาะว่าสิได้หรือบ่เนาะเขึนผู้แหละไปเบิ่งนเซโน่ผู้แหละพี่น้องเซโน่ป้งไก่ใหญ่ผู้แหละ หออตลาดใหม่ซีโนโ่เฉยพี่น้องหออตลาดใหม่ซีโนโ่เฉยเลยฮะไปไซอีกละ่ะผู้ห่านพ่อคืนรถอีกแล้วบ่ถือง,งานรอจนเมือ่อยพี่น้องเอ้ยรอเบิดตู้เมืองสวรรค์ ห <laughs> ลอ่อแต่รักสามสิบผาหอดเซโนบอค้าเมื่อหล่อแต่รักสามสิบผาหอดเซโนอหอดสวรรค์ทับพี่น้องเลยออแต่เศร้ายุนคำโคดอีรีใช่ไห พี่น้องทั้งประเทศไทยส่งโม่เขาเขามาขายให้ประเทศลาวหน่อยด้อพี่น้องด้ออึดอึดลายลำบากลายเนาะโม่เนาะนี่กเ็เป็นโม่เป็นโม่ยังพอใหญ่โม่เวียดคือโม่จีนโม่เวียดด้อพี่น้องของไอ้น้องเวียดเนาะนี่โบมี่ของไทยเนาะพี่น้องเนาะโบมีม่ของไทยพี่น้องราคากับ ราคาสองราคาเทรก,ก่พท์่อยายหมื่นสองพี่น้องราคาหมื่นสองสองหมื่นหาที่เขาอยากได้แนตะ่มันโบมี่พี่นอ้องเลอะหาจนมเ,เมื่อยล่ะเบิร์ตตัวเมืองสวรรค์เบิร์ตตัวเมืองเซโนเบิร์ตตัวเมืองรักสามสิบหาโบมี่พี่น้องเลยเขาก็จำเป็นต้องเอาตัวนี้แหละพี่น้องเอาตัวนี้แหละไปสอยงานเนาะ มีลุงท้าผ้าม้วนนำ้ำเออมาเลาะโอ้ยขีร่รถเลาะฮะนี่เออหน้ากับตาดำเบิดแดดท้อนอพี่ลึก,กนี่ละพู้ใหญ่บ้านวันนี้แหละครับโหลดห่อหอบห่อหอบเยอะจนเมื่อยจนลอยเบิดพี่น้องเลยลอเออผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนี่แหละ <c oughs> อะไรสิบไร่์บุ๊ค ใหญ่บ้านมันก็นครับโหลดห่อหอบพ่อหอมแต่เศร้าจุดสอดขำพี่นอ้องฮาก็มาพ่อห่หานนี่แหละ <c oughs> ตกลงสิเอาตันวนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อหล่อบิดมือสอดขำไปกินเข่าอยู่เพื่อนลุงท้าเนี่ยไปผักเถียงกินเขา่าเศร้าเมื่อยอยู่ไหนอกีกหล่อบิดมือ ลหล่อฮ้าโมโหเลยหล่อฮาโมโ,อโอีกแหละลุลงทีบ่บลุงทางย้อนในเขาสร้อยเฮือนลุงเจ้าของ,ล,งลุงกั๊บไปตาหัวหลีบัดไปบุญบันรธาตุเนี่ยนะเมามาจกจะไม่กุมอหอดเทีอนหัวยุงหัวยอง,อยยองเบิด์ตเมือ่อยเนาะพี่น้องเนาะเมื่อยครับโหลดครับแล้ว ลบไปลบมาลบไปลบมาหาแต่ละหาล่านเขาว่ามีหา่านใดกลับไปห่านนั่นแต่มันบ่มันบ่ได้ดั่งใจเฮาพี่น้องมันบ่มีแบบรุ่นที่เฮาหมักนะเป็นระเภอสายพานเอาลูกน้อยคนนี้มาได้บ่จำนะทางเขาชายพานลูกน้อยคนนี้ จักแห้งวะบรุษจักแห้งสามแห้งเป็นมอเตอร์ไดสามแห้งครับพี่ลองนะสามจุดศูนกิโลวัตสี่จุดโอว์นมันคืนท่าสองสายใดเออม ข้งางในของงูหอเปเป็นแบบนี้พี่น้องตัวมันขึ้นเือเลยฮะอย่างเขาบึกือกันบ่จักอย่างเาบกหมน่ยางมนหนึ่ล้แม่เอ็อท่านี่มีสองหน่วยเพื่อนวะมีสองหน่วยพี่น้อง บะตูเมืองสวรรค์โม่โอ้ยจมแมนมันอึดมันอยากนหน่วยหนึ่งตัวเนี้ยโอย้อันเดียวกันบริษัทตูน อ,อึดอยากโม่นี่พี่น้องเอ้ยส่งโม่มาขายให้ประเทศเล่าในเด้อเรื่องโม่ปูนไทยนะมีแต่ของไงมิต่ของเบียดอยู่เต่าเนี่ย <c oughs> เฮ้พี่น้องส<ะ>ายไพ่เขาได้ซื้อใส่เพิ่มเนาะพี่น้องเนาะ สายไพ่กับปักไปซื้อใส่เพิ่มลุงท้ามันยีต่อทังหานลูกน้องผลประโยคนบผประยูย่เห็ดเอาเอง เื่อสีได้พี่น้องรอเบิดมือซอดคำ <laughs> บริการเองหลดพี่น้อง <laughs> บริการเองเหตุเองเลยรุ่น จัดไปจัดไปพี่น้องเพื่อวัดบั้นเท้าแล้วต้องได้งะก่อนได้นะ ปรอบแล้วพ่อยใหญ่กำลังต่อปากอันนี้พ่อยใหญ่ฟ้ามกันเก็บเอาเองต่อเอาเองเลยพี่น้องโอเคพี่น้องต่อสายไฟแล้วเรียบร้อยแล้วสิล่องเบึงเนาะพี่น้องเนาะบบดนีน ลองเอาคอนจังคอยเมื่อเนาะตอนนี้ขันตอนลองเอาเนาอพี่น้องเนาะคือว่าสมบูรณ์แบบต่อเองเห็ดเองลองเองพี่น้องสงสัยสิได้ห้ามคือหลุดเองกับพี่บทก้า เห็ดเองเห็ดเองหยกขึ Ma ้นเองอีกเห็ดเองหยกขึ <A> ้นเองอีกพี่น้องมัดไว้มัดไว้เนื้อใด เดี๋ยวกับตันสิงกขึ้นรถกอนเด้อพี่น้องเด้อยกงึ้นเองเบิดพี่น้องเจี้พ่นวาสีรถจี้พ่นวาสิรถลาคาให้ ออกซองยูทูบเลยฮนเจ้าเนี่ย้านพรวิไลวัสดุคุณได้ตรงการพี่น้องมาซื้อได้มีครบเพื่อนวะโอเคเนาะพี่น้องเนาะเอากระิสดีกลับบ้านเลยเด้อพี่น้องเด้อจ่ายไป หนึ่งทมื่นสองพันหาร้อยบาทพี่น้องหาร้อยบาทนะเรือ้อาร้อยเรือเรือสิบพ <t> ันกีบฮะแม่หนึ่งมื่นสองพันห้ารอยฮะดิจ่ายอันนี้ดิขาซ้ายพื้นเลยอันนี้ห0าสิบพันนะนี่ตน้นรุหายเ <t> <t> มืม่อได้บัตรนี้ลุง เดินทางปลอดภัยนะฮากะพี่น้องกับตันกะูแลเมื่อวาเพื่อนไปแล้วพี่น้องเลย